อ๋อ เข็มทิศร้อยเข็ม เป็นยังไง ผลแรก Common Box โอ้ เออ อันนี้อยู่ก่อนไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่อีกแล้ว เอ่อ Common Box อีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ อะไรวะ สปริงอ่ะ สปริงฟุต สปริงฟุตเกี่ยวอะไรวะ ไม่ได้จะเอา ไป เอ่อ เอา common อีกแล้ว นี่ล่ะ common อีกแล้ว อันนี้อยู่ไหน อยู่ไหน common อีกแล้ว เอ้ย คนดูผมจะได้ไหม จะได้ไหมเนี่ย common อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทุกคน โอ้ common อีกแล้ว โอ้ เอานะ เอานี่กัน common อีกแล้ว เออ message มาจากไหน common อีกแล้ว common อีกแล้ว อะไรเนี่ย กูท้อว่ะไอ้เหี้ย common อีกแล้ว เอ้ย กูตายเหี้ยวันนี้กูตาย ตายอย่างเดียว อ่ะ อันนี้ก่อนนะวะ อันนี้ เอาแล้วครับทุกคนแลมาแล้วครับ โอ้โห แลมาแล้ว ทีนี้ยังไง ทีนี้ยังไง แลมาแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ร้อยเข็ม ไอ้เหี้ย ไม่บอกหรอกเอามาจากไหน ความลับ มันรู้กันอยู่ ผลเหี้ยอะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่ uncommon โอ้ เปิด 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 smoke เหรอ smell เออ ไม่ใช่ ไว้ครับ เอา เอา เก็บแลไว้ เก็บแลไว้ เอ้ย เก็บแลไว้ อ่ะ compass Compass ดวงแม่งมาแล้วว่ะ ดวงแม่งมาแล้ว เอ่อ อันนี้ common อีกแล้ว อืม เครียดว่ะ common common อีกแล้ว uncommon เอาเปิดดิ Bomb fruit stat อุ้ย โอ้โห ดาบหนึ่งจุดเจ็ดเอามาทำเหี้ยอะไรสัตว์ นี่มึนวะเนี่ย common อีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวได้ ultra rare บอกเว้ย ultra ว่ะ คลิปนี้เป็นชั่วโมงแน่นอน มั้ง common อีกแล้ว เบื่อว่ะเหี้ย เห็น common จนเบื่อ common อีกแล้ว common อีกแล้ว common อีกแล้ว ไปไป common อีกแล้ว ไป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  เอาเอาไว้พวกนี้ออกไปกัน เราก็เอาเข็มทิศมา นี่ ขอ ultra ได้ไหมอย่าไม่เคยได้ ultra เลยเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ย ขอสักครั้งได้โปรด นี่ไปไหนวะ เอ่อ โอ้ย กูเซ็งว่ะเฮ้ย อันนี้ตกอยู่ตรงนี้ อ่า common อีกแล้วจะเลิกแล้วมึงเอ้ย อันนี้เหี้ยอะไรวะ common อีกแล้ว โอ้ย ยอดจริง common อีกแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย common ติด common ติด common อีกแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะ common อีกแล้ว อุ้ย กูจะเฮ้ย ขึ้นมาทำไมเนี่ย common อีกแล้ว โอ้ย common common เยอะเหลือเกิน เฮ้ย uncommon ว่ะ เชี่ย uncommon มาว่ะ อยากได้ ultra ขอ ultra ได้ไหม ultra ได้ไหม uncommon ว่ะ เชี่ยดวง ดวงแม่งมาแล้ว ดวงแม่งมาไง common อีกแล้ว เปิดเลยอะ Bomb fruit diamond fruit อุกาก กับแตดโง่ นี่ก็ เดี๋ยวนะ นี่ก็โง่ เอาไป เก็บไว้ ค่อยเรามาสรุปทีเดียว อันนี้เอา เอาไป เฮ้ย ภาษาไทยอีกเหี้ย Compass compass โอ้ย common อีกแล้ว common อีกแล้ว common อีกแล้ว เราไปเร็วๆเลยนะ uncommon ว่ะ มาแล้ว มาแล้ว เอาเว้ย เอาเว้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ย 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 แรงอีกแล้ว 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 เฮ้ย ไม่โดนมาวะ เฮ้ย ดวงแม่งมาว่ะเชี่ยแรงอีกแล้ว แรงอีกแล้วว่ะทุกคน เก็บไว้ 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 รอ รอ ultra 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 uncommon ไอสัตว์เอ้ย เครียดว่ะ common เฮียอะไร กูไม่ต้องการ uncommon อยากได้แสงนะ อยากได้แสง ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้แสง แต่ rare block มั่งมาว่ะทุกคน สองกล่องนะเว้ย แต่ไม่รู้ผลอะไร เราอาจจะได้ผลดี ไม่ดีแล้ว เอาเฮ้ย กูยังไม่ได้เดินเลยสัตว์ อันนี้ โอ้ สัตว์ common หมดเลย จะ rare อันเดียว rare ตรงกลางซะด้วย Ultra มันอยู่ไหนวะทุกคน เราเราเราเก็บไว้เราเก็บไว้ อันนี้เราเก็บไว้ทั้งหมด ถ้ากูหลุดนะไอ้สัตว์ กูหลุด กูหลุด กูผูกคอตายอ่ะ กูไม่อยู่ละ อันนี้ compass อีก ยังเหลืออีก เหลือเยอะ เหลือเยอะ เออ ดวงไม่มาไง ดวงไม่มา เออ common เออ เชี่ยเอ้ย common เว้ย common อีกแล้ว ราชาเกลือ ไม่กูราชา ราชาดวงดี เชี่ย ชื่อใหม่ ราชาดวงดีเว้ย หากัน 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 โอ้ common อีกแล้ว โอ้ ชีวิตกู เอ่อ อันนี้ common บอกว่า ไม่ ขอ ultra ultra วนเลย อ่า ไม่วนละ ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าแบบมีคาถาไง คาถาสุ่ม แบบว่าเป็น เอ่อ คาถาสุ่มอ่ะ เขาเรียกว่าไงวะที่เขาทำกันอ่ะ เออ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ ทุกคนจะได้ลงตรงช่องด้วย น่าสน น่าสน นี่เรา นี่คือสูตรผมนะ นี่ว่ายว่ายเรา เอ่อ มัน มันว่ายไงวะ ว่ายไม่ได้กู T-pose ก็ได้เอา T-pose สามวิหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม มา วนรอบสามรอบหนึ่งสอง สาม เอาต้าจะงอก เอาต้าจะงอก เอาไม่ใช่ตรงนี้อีกโอ้ยแล้วกูมาทำไมเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ตรงนี้ปึ๊บไม่ได้ผลไอ้เหี้ยสูตรแควแล้ววะ ใครมีสูตรแนะนำได้นะครับพิมพ์ในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเอาไปทำคลิป ใครไม่พิมพ์ก็ไม่ต้องออกนั่นแหละเราเล่นเราเล่นแล้วแต่เลย uncommon อีกแล้วเออมึงเป็นเหี้ยอะไรกู เห็นมีผลใหม่นี่ผลแวมไพร์อ่ะผล limited ป่ะใช่ไหม อัปเดตมาใหม่อ่ะฮาโลวีนนี่ สัตว์ common อีกแล้วโอ้ยเหี้ย เกลือเริ่มออก เกลือเริ่มออกแล้วครับ ผม เข็มท้ายเข็มท้ายกระโดดสามทีโดดสามทีสี่ที เอาต้าแลไม่ออกอีกเจริญแล้วมึงเอ้ย ไปไหนก็ไป พวกแก๊ง common ทั้งหลาย เอากูได้เอาต้ากูแจกเลยเอาแจกผลเลย แจกผลเลย ไปเอาบ้าง พิมพ์ในเฟซอ่ะไอ้เหี้ยแจกผลนะเอาดิ จะมีหรือเปล่ามันจะให้หรือเปล่า เออแม่งไม่ให้เว้ย เฮ้ยโปรโอ uncommon สามมันติด โอเคทุกคน เราไปสรุปยอดกัน เราได้อะไรมาบ้างร้อยเข็มนะครับไอ้กล่องมันจะมีกล่อง common เอ่อไม่ทราบชื่อ มาโอเคนี่ เราได้ rare สามกล่องเลย rare สามกล่องไอ้เหี้ย สุดไหมล่ะ สุดไหมล่ะ rare สามกล่องไม่ธรรมดา rare สามกล่องไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในคลิป short นะเราจะไม่เปิดตรงนี้เดี๋ยวไปดูกัน